เรียนรู้กับนั่นแหละมาสิบสิบกว่าปี
อืม
แล้วก็มาเปิดคลิปอาจารย์แกดูมาหลาย หลายอาจารย์แต่มันแกไม่แกบอกว่ามันไม่ใช่ทางมันไม่ใช่ทาง
อืม อืมข้างในเขาบอกเลย
พอมาเจออาจารย์นี่แกบอกว่าเล็ก มาดูเนี่ยเข้าทางพี่เลยเล็กแกก็อธิบายให้ฟัง เพราะทุกคนที่ที่แก แกรู้จักเพื่อนอ่ะไม่มาทางแกเลยสักคนเดียว
อืม
แต่มี
มันเป็นเรื่องยากอืม
มีป้าที่อยู่ติดบ้านกับเขาเลยบ้านเช่าบ้านน้องพี่สาวเขาอยู่อ่ะ
อืม อืม
ก็คือเข้าใจเลยวันแรกก็คือเข้าใจมาตลอด
อืม นะ
ปลดล็อกผมจะลองเลย
อืม เนี่ยปรากฏตัวนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็คลิกตัวนี้ครับ
อยู่ลพบุรีอะเหรอ
จ้าอยู่
อำเภอ
ผมต้อง
ลพบุรี
อะไร
บอกว่าไง เขาสอนเรานะ ให้ไปอยู่กับลมหายใจก็สร้างที่อยู่ไหมเพราะมันรู้ว่าความคิดเป็นสังขารใช่ไหมรู้ว่าสังขารเนี่ยอวิชชาจึงมีสังขารใช่ไหมก็เข้าใจว่าความคิดเป็นภพเป็นชาติ
ใช่
พาเราหลงแล้วทีเนี้ย พาจากการหนีจากความคิด
อืม
ก็ต้องไปอยู่กับลมหายใจเอามันก็มีที่อยู่อยู่อ่ะคุณก็ไปสร้างอ่า
เออ สร้างขึ้นมา
อ่าสร้างไอ้ไอ้ที่อยู่อาศัยใหม่สร้างบ้านอ่ะผู้สร้างเรือนอ่ะ
เออ
เอาไปอยู่กับพุทโธก็สร้างอีกอ่ะ
เออ
ทุกอย่าง
คือพยายามที่จะไปหยุดคิด
ทุกอย่างเลย
เออทุกอย่างคือคุณจะไปสร้างหมดเลย
เออ ใช่
เออ คุณไม่ต้องสร้างอะไรอีกแล้วไม่ต้องไปอยู่กับที่ไหน คือมันเกิดดับของมันอยู่แล้วไม่เข้าใจกันหรือไงใช่ไหมล่ะฮะคุณยังไม่เข้าใจเรื่องกฎอนิจจังที่พระเจ้าสอนแต่คุณแอบอ้างพระเจ้ากันอยู่นะ
เออ
เออคุณก็ไปสร้างที่อยู่ใหม่อยู่นั่นน่ะไปอยู่กับความว่างๆบ้างนั่นสิ่งที่คุณ อุปทานทั้งนั้นที่คุณสร้างขึ้นแล้วคุณพยายามหนีจากที่หนึ่งไปอยู่ที่หนึ่งอ่ะเหมือนแบบว่าทางโลกมันมีแต่ทุกข์ไปหนีไปบวชใช่ไหม
เออ เออ
แล้วคุณจะหนีจากโลกไปไหนอ่ะบวชก็คืออยู่ในโลกนั่นแหละ เนี่ยคุณกำลังหลงกันอยู่อย่างเนี้ย อาจารย์นี่บอกไม่ต้องอยู่กับอะไรก็ใช้ชีวิตอยู่ไป
เพื่อนเพื่อนพยาบาลทุกคนนะ
อืม อืม
ที่เกษียณไปมาเนี่ย ไม่พี่ ไม่รู้เลยบอกไม่ได้
ธรรมะผมมันยากที่จะไปบอกคนเพราะว่า เขายังฝังรากลึกอยู่กับ
เขาหันหน้าหนีเขาหันหน้าหนี
ความเชื่อเดิมๆอืม ผมถึงบอกเลยไปหาพระหาครูบาอาจารย์ก็หาสร้างที่อยู่ใหม่ให้เราแล้วก็โยนความผิดให้ขันธ์ห้าถูกไหม
ใช่
แล้วก็ตัวเองก็อาศัยขันธ์ห้าอยู่อ่ะแต่ไปโยนความผิดให้มัน ว่าเออมันคิดเนี่ยความคิดเป็นภพเป็นชาติเอา
อืม
เวลามึงหิวข้าวมึงอย่าคิดนะเว้ยเดี๋ยวมันจะเป็นภพเป็นชาติ ถูกไหมหิวข้าวห้ามคิด
ใช่ ใช่
เดี๋ยวมันจะเป็นภพเป็นชาติ
อืม
เออเรื่องงานเรื่องงานห้ามคิดเดี๋ยวมันจะเป็นภพเป็นชาติมึงก็อยู่ในสมาธินั้นตลอดห้ามคิดเลย มึงจะอยู่ยังไงปวดขี้ก็ห้ามคิดนะไม่งั้นมันจะไปเข้าส้วม ให้มันแตกคากางเกง
พอออก ออกมาได้แตกใหญ่เลย
เออก็ผมถึงบอกว่าคุณก็พยายามที่จะไปอยู่กับพุทโธไปอยู่กับยุบหนอพองหนอไปสร้างฐานอยู่ใหม่อ่ะอ้าวก็ยังมีที่อยู่ที่อาศัยที่ที่ยึดอยู่อ่ะอ้าวแล้วคุณจะออกจากความยึดมั่นถือมั่นอุปทานได้ยังไงล่ะ
ไปสร้
เออคุณก็สร้างอวิชชาก็พาไปสร้างที่อยู่ใหม่ภพภูมิใหม่ไปเกาะไปรู้อยู่น่ะก็ไปขังไอ้ตัวความรู้สึกวิญญาณน่ะไว้กับตรงนู้นตรงนี้ไปผูกไว้แล้วก็พอไปอยู่กับความรู้สึกปั๊บถูกไหมพอมันคิดขึ้นมาก็ตัดทิ้งแต่เวลากระทบปุ๊บอ่ะ อ่ะทีเนี้ยมันก็เข้าต้องไปรู้สึกทุกข์ก็ต้องเอากลับเอาความคิดมาพิจารณาต่ออ้าวมึงบอกความคิดเป็นภพเป็นชาติไอ้บ้า
อืม
เออมึงหลอกตัวเองหลอกคนอื่น เออแล้วมึงพวกเนี้ยถึงติดกรรมกันเยอะไง โอเคสามนาที